ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกันว่า เราจะได้รถคันไหนนะครับ โอเคครับ เมื่อต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมมีเงินเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ดูตรงนี้ได้ครับ กด MetaMask ครับ Binance Smart Chain เงินที่โอนเข้ามาแล้วเป็น ศูนย์จุดหกสองหนึ่งแปด นะครับ เราต้องการใช้ก็ประมาณ หกร้อยยี่สิบ CCCAR นะครับ เราก็ add เหรียญอะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดการทำการ swap นะครับ โบ๊ะเข้าไป เพื่อซื้อรถหนึ่งคันนะครับ แล้วก็จะมีค่าฟรีตรงนี้นะครับ นี่ครับ ค่าแก๊สนะครับ กดเข้าไป โอเคครับ ก็ทุกครั้งที่เกิดทานทาน transaction นะครับ เราจะต้องมี Trezor เสมอนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันการโดนแฮ็กนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับ หรือถ้ากดตรงนี้ก็ได้ครับ กดตรงนี้ก็สามารถ add ตรงเพิ่ม CCCAR เพิ่มมาได้อีกนะครับ แต่จริงๆเราก็ add ไปแล้วก็ไม่น่าเป็นไร โอเคครับ มาแล้วนะครับ หกร้อยยี่สิบ CCCAR นะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนการเติมเงินนะครับ ก็ เรากดมาตรงนี้นะครับ ที่กระเป๋าของเราที่เราเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ กดตรงนี้นะครับ Deposit นะครับ CCCAR เราไม่ใช่เติมตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เติมมาเลย หกร้อยยี่สิบ CCCAR กดโอเคเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีค่าฟรีนิดหน่อย กดลงไป Trezor ครับ อีกแน่นอน เพื่อความปลอดภัย กดลงไป กดลงไป รอสักครู่นะครับ หมุนไปล้อหมุนไป ขอให้เปิดได้ตัวซุปเปอร์คาร์ครับวันนี้ขอให้เปิดได้คันแรกได้ซุปเปอร์คาร์นี่ก็แจ่มเลยครับผมบอกเลย แล้วก็เวลไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้วค่อยขายครับ แล้วก็เอาเอาทุนคืนครับ ผมอยากแนะนำเกมแนวนี้ที่ที่คนมาเล่นนะครับ ก็คือเราควรที่จะเขาเรียกว่ายังไงอะถอนทุนได้ก็ถอนคืนเลยนะครับ มาได้แล้วนะครับ มาตรงนี้แล้วครับหกร้อยยี่สิบ CCCAR นะครับ แล้วก็มากดตรง car นี้นะครับ กด unbox นี่ครับเอานะครับสาม สอง หนึ่ง buy box ไปเลยครับ ขอแบบเบิ่มเบิ่มคือลื้อน่ะ ไหนจัดมาสิ โอ้โห ดูก็รู้แล้วสภาพ คลาสสิกนะครับ ได้รถรุ่นคลาสสิกนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปกดตรงนี้นะครับ เป็นเข้ามาดูที่ wallet ก็เราได้ครับว่ามาไหม นี่ครับ ซื้อไปแล้วนะครับ หกร้อยสี่สิบ หกร้อยสี่สิบ car นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากดที่ car ของเราใหม่นะครับ ตรงนี้ครับ กดกด register นะครับ ไปไหน ตรงนี้ก่อน start ได้ไหม ไปไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็กด CCar ก่อนนะครับ เพื่อลงทะเบียนรถนะครับ ลงทะเบียนป้ายรถ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันเต็มนะครับ เราก็กดไปเลยกดสตาร์ทวิธีการเล่นก็กดตรงนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลานะครับ กดตรงนี้หนึ่ง CCcar ก็สามารถเล่นจนครบทุกอย่างได้เลยครับเนี่ยน้ำมันน้ำมันจะมีหก หกสิบนะคือเรารอบหนึ่งก็ใช้ประมาณอะไรนะ ประมาณสิบห้านะครับ เอ เอฟ หกหก กดไปนะครับ รถมันก็จะวิ่งไปเองนะครับ ก็ดูว่าเดี๋ยวเราได้ได้ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค ดูสภาพแล้วน่าจะไม่ได้ที่เท่าไหร่เลย โอเคครับวิ่งไปครับวิ่งไป ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่ power เยอะอยู่เหมือนกัน มาครับมาครับมาครับ เอาตรงไปสี่แล้วนะ โอ้ห้าแล้วครับ เอาสามแล้ว สองหนึ่งดิหนึ่งดิ โอ้ speed เก้าสิบเอ็ดโอ้ไม่ค่อยดีเลย เอาที่สองครับ โอเคครับ เราได้เจ็ด เจ็ดจุดห้า CCcar แล้วนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยกดกาบาทออกไป เสร็จปุ๊บจริงๆ เรากดตรงนี้นะครับ พอเราเล่นเห็นว่าน้ำมันจะหายไปสิบห้านะครับ เรากด reward ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะตรงนี้ถ้าเกิดเราเรากดแล้วเคลมไอ CCcar ออกมาเลยก็คือว่า เราจะเสียค่าฟรีอีกห้าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นรอครบห้าวันแล้วมันจะเสียค่าฟรีตรงนี้มันจะเหลือศูนย์นะเราก็สามารถเคลมฟรีได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ โดยตัวเกมก็วันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ครับ ก็เพื่อนๆถ้า ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการพนันนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะชนะก็ได้ลงไปห้าสิบแล้วก็ชนะอะไรเงี้ยสำหรับคนที่มีคาคาซีคา CCcar เยอะแล้วก็ ก็ค่อยลงมาเดิมพันก็ได้ครับ โอเคครับ ก็วันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปที่แล้วอาจจะมีการผิดพลาดนิดหน่อยก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เหรียญ CCcar ก็ประมาณหนึ่งเหรียญก็ประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก นะครับ ก็ได้เมื่อกี้ reward ได้ประมาณ เจ็ดจุดห้า ก็คือเนี่ยครับ ครั้งหนึ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วนะครับ ก็ มันวิ่งในมันวิ่งได้สี่ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าสี่ครั้งได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมวิ่งให้ครบเลยก็ได้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ทุกครั้งเวลาวิ่งก็จะมาใส่ตรงนี้ครับ N U T ก็รู้สึกว่าถ้ามันถ้าเราชนะแบบเยอะๆนะครับ เขาบอกเฉลี่ยก็ประมาณวันละยี่สิบสองสี่สิบคา CCcar ก็วันละยี่สิบสอง ก็ตกวันละสามร้อยเก้าสิบนะครับ ก็คือแบบว่าแล้วก็เมื่อกี้เราลงทุนไปประมาณหมื่นหนึ่งผมลงไปประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งพันหมื่นหนึ่งพันเอ้ยหมื่นสี่ร้อยห้าอ่ะหมื่นห้าร้อยแล้วกัน เอ้ยหมื่นหกร้อยแล้วกัน เพราะเมื่อกี้ที่เราคำนวณกันใช่ไหม เราเด้งวิ่งได้วันละสามร้อยเก้าสิบก็หาร สามร้อยเก้าสิบต่อวัน ก็ตกตกอัตราคืนทุนก็ประมาณยี่สิบเจ็ดวันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆได้ยี่สิบเจ็ดครบเรียบยี่สิบเจ็ดคืนทุนแล้วก็ถอนออกมาก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของท่านหรือว่ายังถ้ายังไม่มองว่ามันยังไม่ยังไม่อยากรีบคืนทุนก็เอาตังค์ที่ได้ CCcar ไปซื้อรถอีกคันหนึ่งก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ